โลกเอ๋อนั้นเป็นโลกที่เอ๋อนั่นแหละมันเอ๋อเข้าใจปะทุกคนโอเคผมต้องขอกราบสวัสดีกันด้วยนะผมเว้ยแล้วมึงจะมาตีกูทำอะไรเนี่ยไอสัตว์ก็วันนี้เนี่ยกูก็จะมาเล่น map Blox Fruits ใช่กูมาเล่น map Blox Fruits มึงเห็นเป็น map อะไรเนี่ย King Legacy เหรอไอสัตว์ซึ่งวันนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะมึงเห็นกันใช่ไหมปกคลิปเนี่ยไอสัตว์น่าจะเห็นกันนะคงไม่ตาบอดใช่ไหมก็วันนี้กูก็จะมาล่าโลกเอ๋อกันทุกคนเอ้ยโลกเอ๋อพี่มันไม่มีแล้วพี่มันไม่มีแล้วโลกเอ๋อเออหุบปากไอ้แม่งไม่มีก็เฮียแล้วกูเจอทุกคลิปแต่แค่กูไม่ได้ตัดเอามาลงแค่นั้นเองเข้าใจเปล่าไอ้ไก่เอ้ยก็ซึ่งใครที่อยากจะไปดูกันแล้วเนี่ยขอคนละไลค์เข้าใจปะขอคนละหนึ่งไลค์ก็ติดตามติดตามกูด้วยไอ้ใครยังไม่ติดตามกูติดตามกูซะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยโอเคทุกคนตอนเนี้ยกูได้ทำการย้ายเซิร์ฟมาแล้วแต่เหมือนเราจะเจอลูฟี่อะนะลูฟี่สวัสดีอุ้ยไอ้ขี้ลูฟี่ใช้อะไรเนี่ยเผ่าไซบอร์กด้วยจะฆ่ากูอะกูจะโดนลูฟี่ฆ่าเนี่ยอ้าวลูฟี่กูหนีแล้วมึงอุ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเอ้าไอ้เหี้ยลูฟี่ warp ได้ด้วยไอ้สัตว์ไปดีกว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยเมื่อกี้น่าจะเป็นหมัดยางยืดไอ้เหี้ยลูฟี่ตายแน่เรียบร้อยลูฟี่กูตายแล้วครับพี่น้องอ๋ออ๋อแล้วมึงมาเสือกเหี้ยอะไรเนี่ยกูสาฆ่าลูฟี่ได้คือมึงไม่พอใจว่างั้นนะเดี๋ยวกูจะตบมึงโอ้ยไม่โดนไม่โดนตายเฮ้ยเซิร์ฟนี้เราเหมือนไม่เจอโลกเอ๋อเลยนี่เซิร์ฟนี้กูมาล่าค่าหัวชัดๆเลยเนี่ยไอ้เหี้ยซึ่งเป้าหมายวันนี้คือเรามาล่าโลกเอ๋อใช่ไหมเราก็ต้องล่าให้ได้เว้ยอืมแกจะไปไหนมาฉันฆ่าซะดีๆเอาเอาว่ายน้ำตอนนี้เราเหมือนจะเจอพระอะนะเหี้ยอะไรวะนะเฮ้ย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 พระเลื้อนเอาไอ้เหี้ยไม่ได้นะเราต้องจัดการพระละทุกคนมึงจะไปไหนเอาเอาเฮ้ยมึงจะไปไหนไอ้พระนี่มันพระปลอมนี่หว่าไอ้เหี้ยใช่ไหมว้ายไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไอ้พระอ๋อมันไปไหนของมันวะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงหนีไม่รอดหรอกมึงจะไปไหนเนี่ย Where are you going bro เออแล้วก่อนจะตายใครไม่อยู่ตรงนี้วะเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยไหนกูขอดูชื่อมึงหน่อยดิใช้ผลแสงซะด้วยอ้าวคิดจะหนีเหรอมึงคิดจะหนีเหรอไรเหี้ยอุ้ย โอ้ยเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัส อ๋อมันไปไหนวะ โอ้ยไอ้เฮียมันไปเดี๋ยวมันตีกูเหลือครึ่งหลอดเลย อุ้ย โดนอะไรวะเนี่ยเออแต่กูก็ฆ่ามันได้แล้วก็ได้ค่าหัวมาด้วยโอ้ยกูขึ้น สี่จุดหนึ่ง แล้วว่ะทุกคนเป็นอะไรที่เร็วมากๆเฮียนั่นจะบินไปไหนวะเนี่ยซึ่งเซิร์ฟนี้ก็มีโลกเอ๋อไหมไม่มีอ่ะเฮียอะไรเนี่ยชิงชงชิงชองอ่ะ งงอ่ะไอสัตว์มันภาษาเกาหลี เซิร์ฟนี้มันมีโลกเอ๋อไหมเนี่ยถ้าไม่มีกูว่าไปเซิร์ฟต่อไปดีกว่า โอเคกูก็ย้ายเซิร์ฟมาแล้วอะไรเนี่ย กูเจอโลกเอ๋อวะเนี่ย เย็บคิดยูสดอทมันน่าจะหมายถึงเออเด็กใช้ผลโมจิมันอยู่ฝั่งทหารเรือซะด้วยมันน่าจะเป็นไอเฮียนี่นะอุ้ยไอเฮีย ไหนไอเฮียนี่ใช่ไหม ว้ายเฮียอะไรเนี่ย โอเคตอนนี้เราก็เจอโลกเอ๋อ แล้วนะ อุ้ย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 เฮียเฮีย อะไรเนี่ยขึ้นก่อนดีกว่าจ้าเฮียมึงเห็นไหมเนี่ยทะเลเนี่ยอุ้ยเฮีย โอ้ my god เลือดกูเหลือสองพันเจ็ด แล้วมันเฮียอะไรกันนะ พี พี เอ็น เองเหรอนะเจ๋งดีว่ะตอนแรกลุมกูไม่เป็นไร เราถือว่าจะเอาไอ้เฮียนี่แทนแล้วกัน โอเคมันก็น่าจะตายแล้วอ้าวแล้วมันก็ตายแล้วด้วยมันดูง่ายๆอย่างวะโอเคอย่างน้อยเราก็ล่าโลกเอ๋อได้สำเร็จหนึ่งคนเย้ ดีใจจังเลย
ใครกำลังหาร้านเติม Robux ร้านกด game pass หรือไก่ตันราคาเริ่มต้นที่ สิบห้า บาท ผมขอแนะนำที่นี่ครับ Smokebux ร้านบริการกดผลกด game pass แถมยัง rate แปดอีกแถมยังมีขายไก่ตันอีกไปซื้อเลยตอนนี้ โอเคครับทุกคนใครที่กำลังหาร้านสุ่มผลอยู่นะครับผมแนะนำร้านนี้นะครับทุกคน Blox Pass นะครับทุกคนร้านได้จริงเลยนะครับทุกคนอ่ะก็มีสุ่ม ไอ ดี Blox Fruits แล้วก็สุ่มผลปีศาจ Blox Fruits สุ่ม game pass สุ่มโอ้คือมีเยอะครับมีสุ่ม Robux ด้วยนะครับทุกคนซึ่งผมจะเริ่มเป็นปีศาจ Blox Fruits นะครับกดเข้ามันไปเลยแทบจะไม่มีเกินนะทุกคนเป็นผลถาวรเลยนะครับตอนนี้ผมได้เติมเงินมาสองร้อยนะครับทุกคนมาสิบนะครับทุกคนไปในห้าสี่สามสองหนึ่ง เฮ้ยทุกคนครับผมได้ผลโมจินะครับทุกคนใครที่ได้รางวัลให้เป็นกล่องข้อความนะครับทุกคน ใครหาร้านสุ่มผลมาที่แบบนี้ครับ Blox Pass dot com
เฮ้ย เฮียอะไรเนี่ยอ๋อทำไมตัวกูเป็นแบบนี้เนี่ยอ๋อไม่โหลดด้วยเฮ้ยกูกลายเป็นไออ๋อนี่ไง เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้มันน่าจะบั๊กอะนะทุกคนทำไมเสียงเปิดฮาคิมันไม่มีวะ เนี่ยมันไม่มีเสียงเปิดฮาคิอะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะนะ อุ้ยเจ็บแล้วนะเราเจ็บนะนาย เอ้าตายเรียบร้อยเฮ้ยมันง่ายจังวะเนี่ยไอ้เหี้ยเราไปรอใครดีโอ้ยแต่เซิร์ฟมัน ping จังอะไอ้เหี้ยไม่ไม่ชอบเลยนี่ขนาดโลสองนะเนี่ยมันยัง ping อะ แล้วมึงอะไรกับกูนักหนาไหมเนี่ย อ๋อ คือมึงจะเอาว่างั้นอ่าโอ้ยเหี้ย ลาดแม่งเลยเหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยกูลาดแม่งเลย หกจุดหก เอ็ม เฮ้ยนายอยากแค้นเราสิเราแค่ลาดนายเฉยๆนะอุ้ยชิบหายแล้วอุ้ย เหี้ย